สนับสนุนโดย MSI Biostar Aorus และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา itreborn เมย์ค่ะ ยังอยู่กับการรีวิวเมนบอร์ดของเราเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นเมนบอร์ดที่มาในไซส์กระทัดรัดนะ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยจัดเต็มค่ะ เป็นเมนบอร์ดจากทางค่าย MSI นะคะ ในซีรีส์ Performance Gaming ของเขาค่ะ ที่นอกจากจะได้เรื่องของประสิทธิภาพแล้วนะ เรื่องของความหล่อเรื่องของดีไซน์ที่ดูดุดันอ่าก็ยังมีอยู่ครบถ้วนค่ะ ก็เป็นรุ่นที่หลาย ๆ คนเนี่ยถามถึงกันเข้ามาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะกับรุ่นนี้ MSI MPG Z สาม เก้า ศูนย์ i Gaming Edge AC ค่ะ ตัวกล่องมาในขนาดกระทัดรัดเลยนะคะ ก็พอดีกันกับตัวเมนบอร์ดเขาค่ะ ที่ด้านบนก็จะเป็นโลโก้ MSI นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะก็จะเป็นตัวระบุค่ะว่าเมนบอร์ดตัวนี้รองรับแพลตฟอร์มของ Intel ทั้ง Gen แปด แล้วก็ Gen เก้า นะคะ แล้วก็ยังรองรับเทคโนโลยี Intel Optane ด้วย ส่วนด้านหลังกล่องค่ะ ก็จะมาพร้อมกับ Key Feature ของเขานะคะ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยี Core Boost Intel Turbo ยู เอส บี แล้วก็ Twin Turbo เอ็ม ดอท ทู ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเมนบอร์ดไซส์เล็กๆ แบบนี้นะคะ ดีไซน์จะเป็นยังไง แล้วก็รองรับพอร์ตเชื่อมต่ออะไรบ้างค่ะ ถึงแม้ว่าเมนบอร์ดรุ่นนี้ค่ะ จะมาในขนาด mini ITX ที่ดูกระทัดรัดนะ แต่เรื่องของดีไซน์ต้องบอกว่าดูดุดันเลยค่ะ ทั้งการออกแบบ Heat Sink ของชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู ที่เขามีมาให้ สอง ก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ Heat Sink Chipset ที่จะอยู่ตรงบริเวณ เอ็ม ทู slot ตัวนี้ค่ะ คืออันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะโชว์ sink ตัวนี้เนี่ย คุณก็ไปติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู ที่ด้านหลังได้แบบนี้ นี่ แล้วด้วยความที่มันเป็นเมนบอร์ดไซส์เล็ก แต่ว่าให้พอร์ตเชื่อมต่อมาเนี่ยเพียบเลยนะ เพราะฉะนั้นค่ะ การออกแบบแผ่น พี ซี บี ของเขาเนี่ยก็จะต้องใช้หลาย layer นิดนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย พี ซี บี จะเป็นแบบ แปด layer เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อที่ Socket ซี พี ยู กันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Socket ซี พี ยู แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ค่ะ รองรับ ซี พี ยู Intel ได้ทั้ง Gen แปด แล้วก็ Gen เก้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ได้จนถึง ไอ เก้า เลยค่ะ ชุดภาคจ่ายไฟเนี่ยจะให้มาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเฟสนะคะ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Core Boost ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะมันจะช่วยให้การจ่ายไฟให้กับ ซี พี ยู ของเราเนี่ยมันมีความเหมาะสมนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็น ซี พี ยู ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะคำนวณมาให้แบบพอดีพอดีค่ะ สล็อตแรมนะคะ มีมาให้ สอง สล็อตตรงบริเวณนี้ค่ะ เป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ แบบ Dual Channel นะคะ ความจุสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ แต่ตัวบัสเนี่ยนะต้องบอกว่ามีคนลากได้ไกลถึง ห้าพัน เมกะเฮิรตซ์เลยนะคะ แต่ว่าคุณจะไม่ได้เห็นตัวเลขนี้ในรายการเราแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่สาย overclock นะ ถ้าคุณซื้อไปนะก็ลองไปเล่นดูนะคะ แล้วก็มาแชร์กันค่ะว่าคุณเนี่ยนะลากไปได้ที่เท่าไหร่บ้างค่ะ ส่วน expansion slot นะคะ มีมาให้ หนึ่ง สล็อตตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็เป็นสล็อตยาวนะคะ แล้วเขาก็ใส่ Steel Armor มาให้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ บอร์ดตัวนี้ถึงจะเป็นเมนบอร์ดตัวเล็ก แต่คุณก็สามารถใส่การ์ดจอขนาดใหญ่ได้ค่ะ เอ็ม ดอท ทู นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าเขาใช้เป็น Twin Turbo เอ็ม ดอท ทู ก็คือจะมีมาให้ สอง ตำแหน่งนะคะ ด้านหน้า หนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็ที่ด้านหลังอีก หนึ่ง ตำแหน่งแบบนี้ค่ะ ซึ่งทั้ง สอง ตำแหน่งนี้นะคะ จะใส่ เอส เอส ดี ได้ สอง ขนาดเท่ากัน ก็คือ หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนพอร์ต SATA นะคะ จะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่ พอร์ตค่ะ อยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มาต่อกันที่ระบบเสียงของเขากันบ้างค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะใช้เป็นชิปเซ็ต Realtek เอ แอล ซี แปดเก้าสอง ค่ะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Audio Boost ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ ตัว Internal Connector นะคะ เขาก็มีมาให้ใช้งานเนี่ยครบครันเลยค่ะ ทั้ง ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง มีมาให้ หนึ่ง พอร์ตค่ะ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อีก หนึ่ง พอร์ตนะคะ แล้วก็จะมี fan header มาให้อีก สาม ตำแหน่งค่ะ ทั้ง ซี พี ยู fan นะคะ ปั๊ม header แล้วก็ System Fan ค่ะ ส่วนเรื่องของไฟ อาร์ จี บี นะคะ เขาก็มี อาร์ จี บี header มาให้ หนึ่ง พอร์ต เป็นแบบ สิบสอง โวลต์ค่ะ แล้วถึงแม้ว่าเมนบอร์ดรุ่นนี้นะคะ จะมาในไซส์เล็กมาก แต่ว่าเขาก็มี Easy Debug แอล อี ดี มาให้ใช้งาน อยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ เวลาที่เราเปิดเครื่องนะ มันติดบูทที่ตรงไหนเนี่ย คุณก็สามารถมาเช็คได้ที่ตรงนี้ค่ะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังค่ะ อันนี้ก็มีมาให้ครบด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มาให้ สอง พอร์ตค่ะ Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง มีมาให้ สอง พอร์ตค่ะ แล้วก็ยังมี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen สอง มาให้อีก สอง พอร์ตนะคะ ซึ่งตัวนี้รองรับเทคโนโลยี วี อาร์ Ready ด้วยนะคะ ก็แนะนำว่าเวลาที่คุณจะมีการเชื่อมต่อ วี อาร์ Gear ต่างๆ นะ เชื่อมต่อที่ สอง พอร์ตนี้ก็จะทำให้มันสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีพอร์ตแลนมาให้ หนึ่ง พอร์ต ซึ่งตัวนี้จะใช้เป็นชิป Realtek แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอช ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ เป็นที่เชื่อมต่อเสาสัญญาณ Wi-Fi ค่ะ ซึ่งตัวการ์ดที่เขาใช้ก็จะเป็น Intel Wireless AC เก้าสี่หกสอง นะ ตัวนี้สามารถที่จะต่อ Wi-Fi ได้นะคะ แล้วก็ยังรองรับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ด้วยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เป็น Audio Jack แบบ Go Jack ค่ะ แล้วก็จะมี Digital Optical มาให้เราใช้งาน ส่วนอุปกรณ์ bundle ที่เขามีมาให้ค่ะ เซตแรกก็จะเป็นนี่เลย ก็จะเป็นชุดคู่มือแล้วก็แผ่น ดี วี ดี Driver ค่ะ ซึ่งตัวสมุดชุดคู่มือของเขานะคะ ก็จะขนาดเล็กนิดนึง สาย SATA สีดำมีมาให้ สอง เส้น อาร์ จี บี Extension Cable แบบ สิบสอง โวลต์ มีมาให้ หนึ่ง เส้นค่ะ เสาสัญญาณ Wi-Fi ค่ะ ที่สามารถเสียบเข้าไปบนเมนบอร์ดได้เลย เอ็ม ดอท ทู Screw มีมาให้ สอง ชิ้นค่ะ ก็สำหรับติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ฝาหลัง Back ไอ โอ Panel ค่ะ มาในโทนสีดำแดงนะคะ ด้านหลังก็จะมาแบบเปลือยๆแบบนี้ไม่มีฟอยล์โฟมมาให้ค่ะ และสุดท้ายเป็นโลโก้ เอ็ม เอส ไอ สำหรับติดที่หน้าเคสค่ะ ก็ได้เห็นทั้งดีไซน์เมนบอร์ดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ bundle ไปแล้ว ทีนี้เราไปดูประสิทธิภาพของเขากันบ้างค่ะ และสำหรับ BIOS ของเมนบอร์ดรุ่นนี้ค่ะ ก็ยังคงใช้เป็น MSI Click BIOS เวอร์ชันห้า นะคะ ที่จะมีปุ่ม Game Boost มาให้เราใช้งานด้วยค่ะ นี่ก็สามารถปรับแต่งสมรรถนะของ System ของเราได้แบบง่ายๆเลยนะ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเมนบอร์ดตัวเล็กก็สามารถปรับตั้งค่าได้ค่ะ ถัดมานะคะเป็นปุ่ม เอ็กซ์ เอ็ม พี นะ อันนี้ก็สะดวกเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ แรมที่เมย์ใส่ไปเนี่ยมันจะเป็น สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์เนาะ แต่อันนี้มันจะยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าต้อง restart ก่อนค่ะ ค่ามันถึงจะปรับให้นะคะ ส่วนการบูตนะ สามารถที่จะลากเมาส์แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ได้เลยค่ะ อยากให้มันบูตจากตัวไหนนะคะ detail ข้างล่างค่ะ ก็จะบอกรายละเอียดนะคะของ system ที่เราติดตั้งลงไปนะคะ แล้วก็จะมี อีกโหมดหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นตัว Advanced Mode ค่ะนะ ตรงกลางก็จะเป็นลายกราฟิกนะ ขึ้นอยู่กับบอร์ดแต่ละรุ่นของเขาเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างจะมีแถบเมนูมาให้นะคะสำหรับตัว Setting เนี่ยนะ คุณคิดอะไรไม่ออกค่ะ คุณเข้ามาที่เมนูนี้ก่อนเลยนะ มันก็จะสามารถปรับตั้งค่าได้ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งการบูตนะคะ การเปิดปิดการ์ดจอ แล้วก็ถ้าใครจะ Overclock ก็มาที่เมนูนี้ค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Flash BIOS นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะ เป็นตัว โอ ซี Profile ค่ะสำหรับเซฟค่า Setting ของเรานั่นเองนะ ได้ถึง หก Profile เลย แล้วก็จะมี Hardware Monitor ค่ะสำหรับการปรับตั้งค่ารอบพัดลมนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถปรับโหมดการทำงานของพัดลมได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับพัดลมแบบ manual ได้เลย นี่อยากให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็มาปรับที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เมนูถัดไปนะคะ จะเป็นตัว Board Explorer ค่ะ อันนี้ก็สะดวกนะคะ แค่เอาเมาส์ไปจิ้มจิ้มมันเนี่ยนะ มันก็จะโชว์และว่าเราติดตั้งอะไรลงไปบ้างค่ะ อ่าและสำหรับผลทดสอบนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัว ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Coffee Lake แล้วนะคะ จะเป็น ซี พี ยู แบบ แปด Core สิบหก Thread ค่ะ แล้วก็ Mainboard นะ อันนี้ก็ตรงรุ่นค่ะ แซด สามเก้าศูนย์ ไอ Gaming Edge AC นะคะ ส่วน RAM ค่ะ ก็ติดตั้งไปทั้งหมดเนี่ย สิบหก กิกนะคะ เป็น RAM ดี ดี อาร์ สี่ แบบ Dual Channel ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจุดเด่นๆเลยนะ ของเมนบอร์ดจากทางฝั่ง Intel ค่ะ ก็คือว่ามันสามารถที่จะเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ได้ง่ายๆนะ แล้วก็ไม่ค่อยค้างด้วยค่ะ ส่วนตัวกราฟิกนะคะ วันนี้เมย์ก็ไม่ได้ใส่การ์ดจอแยกนะ ส่วนผลคะแนนด้วยโปรแกรม Cinebench อาร์ สิบห้า นะคะ คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ซี บี ค่ะ แล้วก็ Ranking เนี่ยตามนี้เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเมนบอร์ดตัวเล็กๆ ที่สามารถรีดพลังของ ซี พี ยู ได้เทียบเท่ากับเมนบอร์ดรุ่นใหญ่เลยค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ กับการรีวิวเมนบอร์ดของเราในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมนบอร์ดไซส์เล็กนะ ที่มากับประสิทธิภาพแบบล้นเหลือนะคะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์สำหรับการเล่นเกมเนี่ยครบครันเลยนะคะ ทั้งเรื่องของตัวชิปแลนที่ใช้เป็น Realtek นะคะ มีตัว Wireless มาให้เราใช้งานด้วยเลยนะ แล้วระบบเสียงเนี่ยก็ยังมีตัว Audio Boost อีกค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในราคาแค่ประมาณ หกพัน ต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้นะคะก็อาจจะมีหลายๆคนนะเกิดการลังเลและว่าเฮ้ยถ้าราคาประมาณนี้เนี่ยนะไปซื้อบอร์ดใหญ่ดีกว่าไหมนะอาจจะได้ตัวสล็อตแรมที่มันเยอะกว่านี้หรืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราค่ะ คือถ้าคุณใช้เมนบอร์ดใหญ่นะคะ system ของคุณก็ต้องขนาดใหญ่ตามนะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้ system เล็กๆนะ พกพาไปไหนมาไหนได้ โดยที่ฟีเจอร์ของมันเนี่ยไม่ได้ลดลงนะคะ ประสิทธิภาพของมันไม่ได้ลดลง คุณก็ต้องเลือกเมนบอร์ดไซส์นี้เนี่ยแหละค่ะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้จากทาง MSI ค่ะ ซึ่งนอกจากเขาจะเด่นในเรื่องของการเล่นเกมแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะ overclock ด้วยเหมือนกันนะ อย่างที่เมย์บอกไปค่ะว่าตัวนี้เนี่ยนะแรมมีคนลากได้ไกลมากนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ MSI ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าจะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ